ความเชื่อว่าตายแล้วเกิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ ชนิดหนึ่ง เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ซึ่งเป็น ความเชื่อนอกพุทธศาสนา มีมาก่อนพุทธกาล พุทธศาสนา สอนเรื่องความทุกข์กับความไม่เป็นทุกข์ ซึ่งก็พูดกันอยู่บ่อยๆ พระพุทธเจ้านิตรัสรู้อริยสัจสี่ ตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นเรื่องของความทุกข์และความ ไม่เป็นทุกข์ ที่พระศาสดาอุปมาเหมือนกับ ใบไม้กำมือเดียว ก็คือสิ่งที่ เป็นประโยชน์มีประโยชน์กับชีวิต สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตจริงๆ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้า เน้น ชีวิตก่อนตาย อยู่อย่างไร ตั้งแต่เกิดจนตายอยู่อย่างไร อย่าให้จิตใจนั้นมีความทุกข์ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นคำว่าสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงเห็นอริยสัจสี่ เห็นเรื่องของความทุกข์กับความไม่เป็นทุกข์ โดยเฉพาะสภาวะ แห่งความไม่เป็นทุกข์ ก็คือพระนิพพาน ซึ่งพระพุทธองค์เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็คือพระนิพพาน ฉะนั้นความเชื่อความเห็น เรื่องตายแล้วเกิด ที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ เป็นคำสอนนอกพุทธศาสนา ดวงวิญญาณเที่ยงแท้ถาวร ล่องลอยไปเกิดใหม่ได้ ขัดกับหลักอนัตตา ในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนา หลักธรรมที่สำคัญก็คืออนัตตา ขันธ์ห้า เป็นอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไร้ตัวตน